สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เอา บรรยากาศความหนาวจากประเทศเยอรมันมาฝากนะคะนี่ค่ะ เห็นไหมคะอันนี้เขียนจาก นี่ค่ะระเบียงของเรานะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศ หนาวๆเลยนะคะวันนี้ นี่ค่ะ หิมะก็กำลังโปรยปลายปกคลุม หลังคาปกคลุมพื้นหญ้านะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ นี่ค่ะต้นไม้แล้วก็นู่นค่ะ ตกทั่วเลยนะคะเห็นเพื่อนๆ โปรยๆเข้ามาเลยนะคะนี่เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะคะ นี่ค่ะ เป็นความสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะคะเพื่อนๆแต่หนาวค่ะหนาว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  นี่ค่ะถ่ายจากระเบียงบ้านค่ะปุยก็ไม่มีที่ไหนไปถ่ายเพราะว่า ไม่ได้ออกไปข้างนอกนะคะวันนี้ เตรียมตัวทำงาน นี่ค่ะ โปรย หิมะโปรยปลายนะคะทั่วหลังคา ตอนนี้แค่นี้แต่ มาดูกันอีกทีว่าจะเยอะหรือเปล่านะคะวันนี้หรือว่าจะละลายหายไปเลยเนาะ นี่ค่ะ วันนี้ได้เอา ความสวยงาม ของหน้าหนาวมาให้ชมกันนะคะ นี่ เห็นไหมคะ นี่ ก็จะเป็นนี้ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะปุยก็เอามาให้ชมแค่นี้ละค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามาชมนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะทุกคน